ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกทุกท่านเนาะนะครับ มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่กระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวง นะครับอยู่ที่บ้านรุ่นเนาะหลายคนหลายท่านนะครับ ที่ศรัทธากับหลวงปู่สวงแอดก็คิดว่าน่าจะ ได้เดินทางมากราบไหว้ปู่แล้วนะครับเป็น อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่มีชีวประวัติของหลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงนี่ก็เป็นเกจิอาจารย์นะครับที่ โด่งดังในเรื่องของให้โชคให้ลาภเนาะนะครับท่านผู้ชม ก็คิดว่าท่านผู้ชมก็เคยได้มาขอตัวเลขของเพิ่นอยู่เนาะ นะครับ หรือว่าหลายหลายคนก็เคยมีโชคมีลาภกับ หลวงปู่สวง นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ อย่างละความเชื่อขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาเนาะนะครับท่านผู้ชมก็ ผู้ใดที่บ่ท่านได้เคยมาก็เข้ามานะครับ กราบไหว้ปู่เพิ่นอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นกระท่อมที่มีการพัฒนาอยู่อย่าง ต่อเนื่องเนาะนะครับมองนี่ตะกี้กับบ่มีอาคารนี้ได้ครับท่านผู้ชม เออจุดละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ แปดกันยาสองห้าสี่สาม เป็นบูมองบูชาไฟเนาะนะครับห้ามคนเข่าอันนี้สร้างขึ้นเพิ่งจะแล้วปีปีนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ เอาเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปขอพรกับหลวงปู่ นะครับอยู่ อยู่ในกระท่อมเนาะ นะครับอืมก็ นานๆนะครับที่แอดได้มีโอกาสได้ขึ้นมาเด้เออพาท่านผู้ชมขึ้นมาขอโศกขอลาภกับปู่เนาะนะครับอืมอ่ะ ท่านผู้ชมก็ ตั้งจิตอธิษฐานเด้อขอพร กับหลวงปู่สวงนะครับอืม ก็มีโอกาสแล้วก็อย่าให้โอกาสได้ผ่านไป เนาะนะครับ เออนะครับปู่ ปู่เอ้ยนะครับมื้อนี้ผมพา เอฟ ซี เพิ่นมากราบมาไหว้มาขอโศกขอลาภกับปู่ นะครับแล้วก็สิมาเอาเลขกับพี่ทัดเพิ่นนะครับ ถ้าตัวเลขเพิ่นให้มาสิเป็นตัวใดก็ขอให้ปู่ได้ เอ่อไปย่ำได้ไป เอาให้มันอยู่เด้อปู่ในงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนเนาะนะครับ อืมเอาท่านผู้ชมนะครับขอพรเอาเองเด้อนะครับ ครับผม สาธุสาธุสาธุครับปู่
โอเค
ครับผมครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพี่ทัศน์
สวัสดีครับ
พี่ทัศน์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะครับมือนี้ก็มาตาม
ครับ
ตัวเลขของพี่ทัศน์
ครับ ความตามความฝัน
ความฝันเนาะนะครับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็
ครับ ครับ
ตั้งแต่กลางงวดเนาะงวดนี้เนาะนะครับก็มาแบบเสี่ยงๆในคนสุรินทร์
ว่า
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิฝันหรือบ่ฝันได้เออนะครับก็ตามภาษาคนหาเนาะ
เออ ครับ
เออถ้าเพิ่นฝันนี่ถือว่าโชคดีของเฮาได้เออเอานะครับเป็นยังไงพี่ทัศน์
โชคดีแมน <laughs> ก็มาช่วงนี้แหละพอดีก็ถ้าอยากให้จริง ๆ ก็มาช่วงประมาณใกล้ๆออกก็ได้
อ่าไอ้นั้นชัวร์สุด
ครับชัวร์สุดเพราะบางทีก็ฝันฝันมันคนเราก็ฝันทุกวันแหละแต่อยู่ที่จะมีตัวเลขหรือไม่มีตัวเลขแค่นั้นครับ
อืม อืมครับผม
พอดีงวดก่อนเนาะผมก็ให้แบบนี้งวดก่อน
อ่า
ครับแล้วผมก็ได้ชี้ขึ้นแบบนี้
ครับ
งวด
ชี้ลง
ถ้าพิทัศน์ในคลิปงวดวันที่ สิบหก ตุลา
ครับ
อ่าพิทัศน์ให้ เก้า สอง หนึ่งหกหก
ครับ
แล้วก็ สี่ศูนย์สอง
ครับ
นะครับ แต่นี่คือหลักฐานที่ในคลิปนั่นพิทัศน์บอกว่า
ครับหลักฐานในคลิป
ถ้าไม่ชอบเรียกเรียง
ครับถ้าไม่ชอบเรียงให้เอาขึ้นเอาลง
ให้เอาขึ้นเอาลง
อืม
ครับ
อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าเราจับเปลี่ยนอันนี้บางคนเขาก็จะกลับหัวเนาะ
ครับ
ครับหกกับเก้าตัวเดียวกันก็กลับหัวเก้าเก้าหก
อ๋อครับผมหกหก ครับผม
หกหกเก้า
อืม
คือแต่ส่วนมากผมจะไม่เขียนอย่างหกผมไม่จะไม่เขียนตวัด
ครับ
ผมให้เขากลับเอาเอง
ครับ
ครับแต่ถ้ามันถูกเนาะแต่ถ้ามันไม่ถูกก็ปกติ
อืม ครับ
อืม
ครับ
ไอ้ไอ้นี้เราไม่ได้มาอวดอ้างว่าเลขเราเข้านะแต่ในคลิปที่งวดที่แล้วในพิทัศน์บอกว่าให้จับขึ้นจับ
ครับ
จับขึ้นจับลงอย่างอย่างสามตัวแบบนี้คือผมจะพูดในคลิปผมก็ดูตลอด
ลง อ่าก็ได้ อ่า ครับ
ในคลิปเก้าสองหนึ่งกับหนึ่งหกสองคือตัวเดียวกัน
อ่
ครับ
อ่าผมพูดอย่างนี้แล้วก็ให้เอาแบบนี้ผมก็ชี้มือนี้แหละเนี่ย
าเพราะ
อืม
อืม
ครับ
อืมเพราะว่าเก้า
อันนี้ก็
เข้า
สองหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราตัดในเก้าสองหนึ่งยังไงมันก็เข้าเนาะ
ครับ ครับ
นะครับอืม
ก็คือลูกศรนั้นก็มีอยู่แล้วผมก็ไม่ได้เขียนทีหลัง
หก ครับผม อื
อืม
ครับ
ม
ชี้ขึ้นชี้ลง
ครับ
คือถ้า
ครับ
เลขเข้าหรือไม่เข้าผมไม่มิบังอาจจะเขียนให้เข้าได้
ครับผม
อืม
ครับเพราะผมอยู่กับหลวงปู่โกหกเขาไม่ได้หรอก
อ่า
ครับคนที่บาปก็คือผมนี่แหละ
ครับ
ที่โกหก
อืม
ครับ ฝันงวดก่อนของเรานิดนึงฝันว่าหลวงปู่ให้ดึงเชือก
อ๋อครับ
หลวงปู่ให้ไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็ดึงเชือกควายมา
ครับ อืม
ก็จะมีหกหกอยู่ที่ผมพูดเนาะหกหกมาสองตัวแล้วก็ข้างหน้ามันจะมีหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ ครับ
ครับแล้วก็มาจอดตรงว่าวนั้นพอดีว่าวตรงนั้นมันมีตัวเลขเก้าสองหนึ่งหกหกสี่ศูนย์สองแต่สี่ห้าผมบอกว่าออกลาวไปแล้วไม่ต้องเอา
อืม
ครับ
อืม ครับ
ก็เลยผมเขียนเฉพาะแค่นี้แล้วก็ชี้ลูกศรก็ตามชี้แบบนี้
อ่า
แบบนี้
ครับ
แต่ถ้าเราจับเป็นเนาะตัวนี้ตัวนี้ก็
อื
สามตัว
อืม
ครับแต่มันออกไปแล้วมันดึงง่ายพี่
มครับ ว่าผู้เออ
ครับ <chuckles>
หลวงปู่ให้ดึงเชือกกับเลขหกมาตรงว่าวถ้าเราตีเป็นเก้า
<laughs> อ่า
อ่าแล้วก็กูภาษาเขมรก็เก้าเหมือนกัน
อืม
ครับ
วัว
อื
ครับแต่งวดนี้เอาไหม
ม ครับเพราะ
อืม
ครับ
ว่าเลขมันออกไปแล้ว เราแปลยังไงยัง
<laughs> แปลยังไงก็ถูกก็ยังไงก็ถูกครับ
ก็ถูก <laughs> เนาะ
อันนี้ก็ก็ถ้าคนตัดเล่นที่ผมชี้ก็อาจจะเข้า
นะครับ อืม
ครับอันนี้ก็เอาใหม่
ครับ
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ครับก็
ครับ
ครับ
ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ทัศน์
อันนี้อยู่ที่ความเชื่อพี่
อ่าและก็เลขที่พี่ทัศน์นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทาง
ครับเป็นเพียงแนวทาง
ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหน
โอ้ไม่กี้ไม่มีใครรู้มาก่อนพี่
อ่า
อืม
ขนาดกองสลากเขายังไม่ให้ล็อกเลย
อ่า
นอกจากคณะกรรมการเขาสั่ง
อ่า เอาในในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา
หนึ่งพฤศจิกาอันนี้ก็ฝัน
ครับ
ก็ไม่ยาวเนาะอันนี้ก็เลยเล่าอันนี้ให้มันยาวๆหน่อย
ครับ ครับผม
ฝันเห็นหลวงตาเปา
หลวงตา
อืม
ครับหลวงตาเปาพี่อาจจะรู้จักถ้าดูในป้ายนั้นหลวงตาเปาเป็นศิษย์หลวงปู่ที่ขับรถเขา
เป่า อืม
แต่ก่อนเขาจะเรียกว่าหลวงเต่าหลวงตาเต่า
ครับ
ครับที่ไปเก็บกู้ระเบิดกับหลวงปู่ที่จับลูกปืน อาร์ พี จี เหมือนคล้ายๆกับลูกปลีกล้วยนั่นแหละ
อืม
ครับ
ครับแล้วหลวงปู่เอามาให้หลวงตาเป่า
อืม
ครับหลวงตาเป่าว่าหลวงปู่เอามาทำไมฝันเห็นท่านแต่ท่านมรณภาพแล้วแล้วก็ฝันเห็นพ่อฝันเห็นคนที่เสียชีวิตคือบุพการีคือพ่อแล้วก็หลวงตาสามคน
ครับ
อืม
ครับแต่ก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีพระอยู่องค์หนึ่งก็มาด้วยแต่ผมขอไม่เอ่ยนาม
ครับ ครับ
ครับเพราะเดี๋ยวเขาบอกว่าฝันเห็นอะไรแต่หลวงปู่หลวงปู่ <laughs> บอกว่าให้ผมไปขายลอตเตอรี่
อ๋อ
ครับผมบอกว่าหลวงปู่ผมไม่เคยขายลอตเตอรี่ทำไมให้ผมไปขายลอตเตอรี่ท่านก็พูดภาษาเขมรไปขายเถอะเอามอไซค์คันนี้ไป
อืม
มอไซค์วิบากผมทุกวันนั่นแหละก็จะมีทะเบียนอยู่
ครับ ครับ
ครับ
อืม
แต่หลวงตาเปาบอกว่าขายลอตเตอรี่ชุดสามใบให้ขายสองร้อย
อืม
ผมว่าหลวงปู่ใครจะให้ใครจะเอาลอตเตอรี่สามใบขายสองร้อยไปขายเธอไปขายในบ้านบ้านผู้ใหญ่นั้นผมก็เลยจับมอไซค์ไปขายได้มาสองร้อยแล้วก็มาหาหลวงตาก็ตื่นขึ้นมา
ครับ
ครับอันนี้ก็โชว์ตัวเลขเนาะทะเบียนรถผมก็จัดมาแล้ว
อืม
ก็ไม่เยอะครับประมาณนี้
โอ้หนึ่งพฤศจิกานะครับ
ครับ
ไอ้นี้เก้าสี่แปดนี่เป็นทะเบียนรถ
ทะเบียนรถมอไซค์
มอเตอร์ไซค์
ออกลาวไปแล้วเมื่อคืน
โอ
อื้ ม
เรามาช้าไป
ครับ
ครับ <laughs>
<laughs> เก้าเก้าสี่แปด
ครับผมผมให้ให้ขุมทรัพย์พญานาคเมื่อวันจันทร์
นะครับ ครับอืม
อืม
แต่ก็ไม่ได้ลง
ครับ
อืม
เอามาออกลาวันเมื่อคืนวันพุธ
วันพุธอื
ครับ
อืม
มเออสามสองนี่เป็น
ลอตเตอรี่พี่ลอตเตอรี่ชุดสามใบ
ครับ
หลวงตาเปาหรือหลวงปู่เปาเนี่ยแหละให้ขายสองร้อยแต่ก็ผมจุดตรงนี้แค่นี้เดียวก็คือสามสองศูนย์ศูนย์แต่ผมไม่เอาศูนย์เยอะเพราะมันห้าตัว
อืม ครับ อืม
อืม
แต่ผมไม่เขียนศูนย์ใหญ่ผมจะเขียนสามสองแบบนี้
ครับ
อืม
ครับก็คือลอตเตอรี่สามใบราคาสองร้อยก็คือสามสองศูนย์นั่นแหละ แต่ผมไม่เขียนศูนย์ผมจะจุดเอา
อ๋อลอตเตอรี่สามใบก็คือสาม
ครับ
ให้ขายสองร้อย
ครับ
อ่าก็ตีมาเป็นสามสอง
ครับ
แล้วก็ไอ้ตัวกลมๆนะถ้าได้ชอบศูนย์
ไอ้ศูนย์ ใช่ครับ ถ้าใครชอบศูนย์ก็คือสามสองศูนย์
อ่า อืมแล้วก็ผมสังเกตจากที่มองจากนี้ไปนี่จะเหมือนงวดที่ที่ผ่านมานะพี่ทัศน์
<laughs> ครับ ครับ
อืม
ก็คือว่ามันจะมีลูกศร
ลูกศร ครับ
อ่าชี้ชี้จากเลขสองขึ้นไปหาเลขแปด
ครับ
ใช่ไหม
อันนี้
อ่า
คือที่ผมชี้คือชอบส่วนตัว
อ๋อ
แต่ผมจะวงกลม หรือผมจะบอกว่ามั่นใจอันนั้นผมบอกไม่ได้
ครับ
ครับ
ถ้าผมบอกว่ามั่นใจตัวนี้มันไม่ออก เอฟซี
อืม
ก็ไม่พอใจ
ครับอืม
ครับ
ครับผมก็เลยถ้า เอฟ ซี ชอบแบบผมก็คือแบบนี้
อ่า
สี่แปดสอง
อื
อืม
ม
ล่างสามสอง
สี่แปดสอง
ครับ
อืม
แต่นี้ก็อย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่พูดอีกเออเพราะเราไม่ได้เขียนให้แท้
พลาดอีก ครับเดี๋ยวหาว่าผมไม่พูดอีก ใช่ครับ
อ่านะครับก็
ผมจะไม่ตวัด
อืม
ครับ
ครับอืม
ก็ประมาณนี้
จากที่เคยทำคลิปแล้วก็คุยกับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเนาะก็คือว่าระหว่างสี่แปดเนี่ยขออนุญาตว่าเขาบอกมาอย่างนี้นะคนสุรินทร์
ใช่ครับ ครับ
ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ
ครับ
สี่แปดมันจะไม่มาด้วยกัน
อืม
ถ้ามามันต้องมีเลขอะไรอยู่กลาง
ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่เราไม่ได้ไปแก้ไขตัวเลขของพี่ท่านนะ
ครับ
อืม
อ่าพูดเขาบอกว่าสี่แปดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมาด้วยกัน
ครับ
อืมถ้ามันจะมานี่ต้องมีเลขกลางอ่าท่านผู้ชมอาจจะเอาเป็นอ่าสี่เก้าแปดอย่างนี้จะจะก็ได้นะคุณสุรินทร์
อืม
ครับ
ครับผม
เอ่อไอ้นี้ไม่ได้แก้ตัวเลขของพี่ท่านนะพูดถึงว่า
อันนั้นอยู่อยู่ที่เราสลับเอาพี่ครับเพราะตัวเลขมันมาคู่กัน
ใช่ใช่ อ่า
อืม
แต่เก้าสี่สี่เก้าเมื่อคืนเขาก็
ครับผม อ่า
เอาไปแล้ว
อืม
อืม
ลาวมาขอไปแล้ว
เหรอ <chuckles>
ครับ
แต่แต่ว่าไม่แน่นะคนสุรินทร์ไอ้ไอ้
ครับ ครับ
เลขเพื่อนบ้านเรานี่สี่มันชอบมา
อืมขยัน
อ่ามันก็ยังเหลือสี่แปด
เกือบ ก็จะเกือบทุกงวดแหละพี่
ใช่ไหม
ครับ
สี่ก็ก็คือเราเอามาแบบนี้ก็ได้สี่สามสี่สอง
อ่า ครับ
สี่แปด
อ่า
อืม
อันนี้เลขลาวเนาะ
ครับ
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 อืม
แต่ก็
แต่ สี่เก้า มันออกไปแล้ว <chuckles>
ครับ แต่ถ้าผมก็คือผมเขียนตัวไหนก็แบบตามที่เราชี้ดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า
ครับอืม
ครับ
ถ้ามันงั้นมันเยอะ
ครับผม
ครับ
ครับ
อ๋อนะครับนี่ก็เป็นตัวเลข
ครับ
ของพิทัศน์ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะ
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่เราเรียนกับท่านผู้ชมทุกๆคลิปทุกๆตัวเลขว่า
ครับ
ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
ตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง
มัน มันเป็นแนวทางของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
อ่า ครับครับ
ครับ
ท่านชอบค่อยตาม
อืม
ครับ
ครับ
ไม่ชอบผ่านเนาะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็ตามให้ท่าน
ไม่ ครับ
นะครับบางท่านก็บอกว่าชมเพื่อความบันเทิง
ครับ
ครับ
ไอ้นี่ก็ไม่ว่ากันเนาะอ้าวท้ายสุดมีอะไรถึง
แต่
เอฟ ซี มั่งครับพี่ทัศน์
ครับ อันนี้ก็อันดับแรกก็คือขอบคุณพี่บ่าวทีเนาะ แล้ว
ครับ
ครับ
ก็พี่สุรินทร์ทีวี ที่มาถ่ายทำบางทีผมก็อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูชม
ครับ
ครับ
ครับ คือบางทีก็ให้เราทำดีที่สุดแล้วเขาก็บอกว่าไม่ดี ก็คือร้อยคนถ้าเราให้เราทำถูกทั้งร้อยคนก็ไม่ใช่
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ ก็อยู่ที่เราชอบกับไม่ชอบแต่ถ้าเราชอบเราก็ตามบ้างไม่ตามบ้างก็แล้วแต่แล้วก็ดูก็กดถูกใจไป
ครับ
ครับ
ถ้าไม่ชอบก็ดูเฉยๆ
ครับ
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 อืม
ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
ครับ
ครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็อย่าไปกดคอมเมนต์อะไรเลยเนาะที่มันไม่ดี
<chuckles> ครับผม
ถ้ากดก็คือโอ้พี่งวดนี้ไม่เข้าของวดหน้าดีกว่า
อา
หรือของวดต่อๆไป
ครับ ครับผม
ก็ขอให้พี่บาวทีตามให้หน่อย
ครับ
หรือลองดูสักสามงวด ถ้าไม่ถูกไม่ต้องตามมัน
ครับ
ครับ
คุณทัศน์ไม่ต้องตามสามงวดถ้าไม่ถูก
อืม อันนี้ก็
ครับ
ครับ
ถ้าจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจ
ใช่
คอมเมนต์ให้
ทั้งคนที่มา
ครับ
สุภาพ
หาแล้วก็คนที่ให้ตัวเลขเนาะ
ครับ ครับก็คือ
ครับ
ครับผม
คนคนที่ให้ตัวเลขบางคนก็ผมก็เห็นว่าว่า มันให้ตัวเลขวันไหนที่ไม่ถูกเนาะวันไหนที่ถูกปุ๊บไม่ได้ดูเราไม่ได้ดูคลิปคนที่ที่ว่าเพราะว่ามันให้ตัวเลขรวยหรือยัง
อืม
ถ้าสำหรับผม ผมให้ตัวเลขเป็นสะพานบุญ
ครับ
ครับ
ถ้าถูกก็ช่วยมามาช่วยบูรณะสถานที่หลวงปู่สวง
อา
อืม
ครับ ถ้าไม่ถูกก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
เหมือนเราทำบุญเราเห็นบุญไหมไม่เห็น
ครับ
มันอยู่ที่ใจเราการทำบุญถ้าเราสบายใจแล้วก็ทำ
ครับผม ครับ
ครับ
เหมือนผมถ้าให้ตัวเลข ให้แล้วสบายใจไม่มีการนู่นนี่นั่น
ครับ
ผมก็ให้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าให้ตัวเลขแล้วถูกไม่ถูกคนด่าผมก็ไม่อยากให้
ค
<chuckles>
ครับเหมือนกัน
รับ
ครับผม
ครับ
ครับ แต่การดูการไม่ดู
ก็
อันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคนดูเยอะคนดูน้อยยังไงก็สำหรับ
ครับ
ครับ
พี่แอดมินก็มาถ่ายก็บางทีก็คนดูน้อยบ้างก็เขาเรียกยอดวิวเนาะ
ครับ
ครับผม
อาจจะตกบ้างขึ้นบ้าง อันนี้ก็อยู่ที่เราสู้สู้ต่อไป
ครับ
ครับ
ครับ อันไหนที่เราถ่ายแล้วบางทีอาจจะงวดนี้ไม่ขึ้น งวดหลังถูกขึ้น
อืม
อืม
มันมันเหมือนกระแสหุ้นแหละพี่มีขึ้นมีตก
ใช่ๆ
ครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณ
ครับ
แอดมิน
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชม
ครับ
กับกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็จะมีแต่คุณทัศน์ที่เฝ้าดูแลมาตลอด
ครับ
ครับผม
ก็ตั้งแต่หลวงปู่ยังไม่ละสังขารจนหลวงปู่ละสังขารก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงนี้มาตลอด
ครับผม
ถามว่ามีเงินเดือนไหมอันนี้ไม่มีผมมาด้วยใจ
ครับ
ผมกรีดยางที่สวนของตัวเอง
ครับ
ไปกลางคืนประมาณตีหนึ่งตีสองก็มากวาดทำความสะอาดของหลวงปู่
ครับ
เพราะผมเคยอยู่กับหลวงปู่ตั้งแต่อายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดครับเห็นหลวงปู่ครั้งแรกก็ประมาณอายุสิบสามปีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
อืม อืมๆ
ครับ
ครับผม
ครับไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้แบบนี้ถ้าไม่อดทนไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจเราอยู่ไม่ได้
ครับ
ครับ
ครับอันไหนเรื่องกินอันไหนเรื่องต่างๆนานา
อืม
ครับ
ครับ
ก็คือก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่ชมและก็อย่าเพิ่งอย่าเบื่อกัน
ครับ
ก็ดูไปเรื่อยๆ
ครับ
จนมรณภาพนั่นแหละ
อืม
<chuckles>
ครับ ผมก็บอกตัวเลขไปเรื่อยๆ
ครับผม
ครับ
ครับถูกบ้างผิดบ้างก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
ครับอันนี้ขอขอขอบคุณเป็น
อาขอบคุณ
ครับ
อย่างสูงครับผม
พี่ทัศน์ครับผม
ครับ
คิดสิ่งใดสมความ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ทัศน์ครับผมครับสวัสดีคร
ปรารถนา ร่ำรวยร่ำรวยครับสัวัสดีครับผม
บ
ครับ สวัสดีครับ